สุดยอดเลย ไม่คิดว่าจะขนไปหมดนะเนี่ย เยอะขนาดนี้ มัดขนาดนี้ไม่น่าจะล่วงได้ แล้วเราจะรอดจากจ่าไหมวะเนี่ยพี่ จ่าแม่งเล่นเราแน่เลย แต่เราไม่กลัว เรามีเกงแดงอาจารย์เออยู่ ยังไงก็รอด ดูทรงแล้ว เราน่าจะรอด รอดแน่นอน เชียบ
วางวางไว้ก่อนโซ่เดี๋ยวเราก็ถึงออฟฟิศแล้ว
เรื่องวุ่นๆของ
ออฟฟิศไหนอีกอะ
<laughs> ของวัยรุ่น Fixink เนี่ย
ไข่เหนียวไข่เค็มหมดแล้วป่ะเนี่ย
อ่า เรียบร้อยเข้ากล้องเรียบร้อย
อ้าว
ไม่เป็นไรไข่เหนียวไข่เค็มไข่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 ไงไข่แดงไข่ยา
อ๋อ
อ้าว
ใช่ครับผม เราก็จะลงใต้ไปซื้อ
ใครรักทาโร่ผมไปกินนะวะเนี่ย
ไม่มีครับไม่มีมึงแดกโอ้ยโทษทีครับไม่สุภาพ
<laughs> ไม่สุภาพ
จริงทาโร่หาย
ก่อนลงไปอะคุณกินหมดแล้วครับคุณโซ่
ไม่ครับ ผมว่าต้องมีมือดีพระนครแหละครับ
Invincible.
สวัสดีพี่ๆเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Fix Ink Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ไปตะลอนเที่ยวกันที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ส่งเครื่อง Sublimation นะครับหนึ่งเมตรแปดสิบ พร้อมเครื่องรีดร้อนนะครับ แบบโลนะฮะ ก็เป็นงานซับปริ้นเน้นเสื้อกีฬานะครับปริ้นมาแล้วก็เข้าเครื่องรีดแบบโลนะครับ เครื่องรีดก็จะมีสองแบบนะครับ เป็นเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นแบบตัวงับ นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คนนิยมแบบรีดแบบโลนะครับ ก็คือรีดยาวๆเลยนะครับ ในงาน Sublimation ก็ระยะทาง สามร้อยเจ็ดสิบแปด โลนะครับ ประมาณ ห้า ชั่วโมง เดี๋ยวไปเจอกันที่ขอนแก่นนะครับ เราก็ไปบ่อยแล้วไม่ว่าจะผ่านหรือขากลับนะครับ บางทีเราก็พักกันที่ขอนแก่นนะครับ ก็จะมีโรงแรมที่เราพักบ่อยๆ ก็จะเป็นฝันดีนะครับ แล้วก็จะมีร้านอาหารแถวนั้นนะฮะ อยู่ในตัวเมืองใช่ไหมพี่
ใช่ แต่เคสนี้เราไปเท่าไหร่สามจังหวัด
ใช่ครับผม นึก
อยู่คนละประเทศเลยนะ
นึกว่าไปคอนเสิร์ต
น่านเราก็ไปกาฬสินธุ์นะครับพรุ่งนี้แล้วก็ยิงตรงไปน่านนะ
ใช่ครับ
วันต่อมาก็ไปนู่นนี่นั่น
อืม อืม ให้กี่คะแนนพี่โซ่มุกนี้
ไม่ให้เลย
ไม่
แต่ก็ยังถึงนะยังดีกว่าไปเลยนะโซ่
อืม เราก็ทิ้งจังหวัดน่านนะครับ เป็น จังหวัดสุดท้ายที่เราจะไปนะครับ
ใจอยู่นะ
เพราะว่าใช่
เก้าชั่วโมงมาถ้าจากกาฬสินธุ์ไปน่าน
ช่วงนี้ลูกค้าต่างจังหวัดก็สั่งค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็ไปส่งพร้อมสอนการใช้งานนะครับ ถึงบ้านก็ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าต่างจังหวัดหรือภายในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ เราก็มีบริการส่งพร้อมสอนการใช้งานนะครับ ก็จะเจอพนักงานเราแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างเทนะครับ ช่างต่างๆแอดมินนะครับ ก็ ออกไปให้ความรู้นะครับ แล้วก็ไปสอนการใช้งานให้ลูกค้าเนี่ยถึงบ้านนะครับ ส่วนลูกค้าท่านใดเนี่ยไม่สะดวกนะ แล้วก็มีบริการ ส่งขนส่งเอกชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเคอรี่ เจ เอ็น ที นะครับ หลากหลายแล้วแต่รุ่นที่ลูกค้าสะดวกนะครับ ส่ง ขนส่ง เราก็สอนผ่านทางออนไลน์นะครับ มีคลิปสอนอีกมากมายในช่อง YouTube นะครับ เราลงคลิปไปหมดแหละ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใหม่ๆนะ เครื่องมาทีเราก็จัดคลิปสอน
จัดคลิป
เต็ม
อีนี้อีนี้ยังไม่ได้จัดเลย
อะไร <laughs> จัดคลิปสอนเต็มระบบนะครับ
บอลฮัสซัน
ก็เดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็ถึงจังหวัดสระบุรีแล้วนะครับ เดินทางเรื่อยๆนะครับ
อีกหกร้อยเมตร ชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลขสอง
ตอนนี้เราก็ถึงจังหวัดขอนแก่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่เราจะไปหาลูกค้าเนี่ยเราก็หาข้าวกินกันก่อนนะจ๊ะ ก็จะเป็นร้านเชตเตอร์กิลนะครับ ที่เราจะทานกันประจำเลยนะครับ ก็มีเมนูให้เลือกมากมายหลากหลายเลยนะครับ พร้อมโปรโมชั่นอีกมากมายนะครับ สั่งง่ายกินง่ายก็ได้เร็วดีของอร่อยด้วยนะครับ จากที่เรารับประทานอาหารเสร็จเนี่ยเราก็มาถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็บ้านลูกค้า เป็นทาวน์เฮาส์นะครับสองห้องนะค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ แต่ ภารกิจของเราก็คือต้องยกขึ้นชั้นสองนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะฮะเครื่องก็ค่อนข้างที่จะยาวนะครับ แล้วก็หนักด้วยนะครับ แต่ไม่มีปัญหาครับ เราก็พยายามที่จะหาทางยกขึ้นให้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนถึงแม้จะถอดน็อตทุกตัวนะฮะเราก็จะพยายามยกขึ้นไปให้ได้นะครับ สุดท้ายเราก็ยกขึ้นมาได้นะครับบันไดก็ค่อนข้างที่จะแคบนะครับ แต่ก็สามารถนำมันขึ้นมาได้นะครับ ที่เหลือเราก็ประกอบเครื่องโรยประกอบเครื่องเจ็ตนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะพร้อมสอนลูกค้าเลยนะครับ
ข้าวเราไม่กินแล้วแหละสภาพเนี่ย แย่ แล้วกดใช้อีกทีมันก็จะเป็นที่ร้อยแปดสิบแล้ว เสร็จแล้วตัวนี้คือความเร็ว ความเร็วของการรีดก็คือเป็นเวลานั่นเอง เราตั้งไว้ประมาณสักสิบก็ได้ครับ ให้มันช้าๆถ้าเร็วไป มันจะจืด ก็คือรีดเหมือนรีดมือซับแป๊บเดียวอะไรเงี้ยมันก็
ก็คือถ้าถ้ามันนานสีมันจะไม่สีมันชัด
มันไม่ทันจะติด ใช่ครับยิ่งช้ายิ่งชัดแต่ว่าเราก็เอาไว้ที่เราพอที่จะทำงานได้ไว ถ้าช้าเกินมันก็จะกรอบๆหมดเสื้ออะไรเรา ก็ดูดีๆนะครับอย่าให้มันล้นไปข้างใดข้างหนึ่ง เพราะว่ากระดาษอันนี้มันใหญ่กว่า
เย็บดู ที่หัวไงล่ะไม่ทำมาเป็นตัวแล้วเนี่ย นี่เออเจ็บคอ
เราก็ดูกระดาษเราว่ามันหมดยัง เราก็หยุดตัดผ้า แค่นั้นเองไม่มีอะไร มันก็จะขึ้น อันนี้เราก็ไปตัดตัดเย็บอันนี้ก็รอยเท้าผมไง
ใช่ใช่ใช่
ใช่อันนี้ อันนี้คือเราขยับผ้า
อ๋อคือรอยรอยผ้า
ใช่เราขยับผ้า
แล้วก็จะไม่ระบุ
อ่า หลังๆมันก็ไม่เป็นไรแล้วเห็นไหมครับอันนี้เราก็ตัดอันนี้ก็ส่วนแขนแล้วก็ตัดไปเย็บ
ใช่ครับ
แค่นั้นเอง
นะครับตอนนี้ก็ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยนะครับส่งพร้อมสอนการใช้งานเครื่อง Sublimation หน้าหนึ่งเมตรแปดสิบนะครับพร้อมเครื่องรีดโลนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ที่เหลือเนี่ยเราก็แพ็คของไปส่งที่จังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็จังหวัด
แรกทำงานบ้าง
แล้วก็จังหวัดน่านนะครับ
ทำงานบ้าง
อ่า เสร็จแล้วเราก็จะไปหาข้าวกินนะครับแล้วก็ไปหาห้องพักกัน
ไม่ต้องหาอาร์ตไม่ต้องหาเราซื้อได้เลย
เอาเราซื้อได้เลย
ไม่มีใครก็ทำร่วงหรอกอาหารที่ไหนอะ
ไม่ไม่ไม่น่าถึงห้องนะฮะ
โอ้
โอ้โห
ต่อยกันอยู่ในรถเนี่ยแหละครับ
โหแล้วใคร เอากระเป๋าอะไรมาไว้ตรงนี้หมดแล้วเนี่ย
โอเคเดี๋ยวครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อถูกไหม ดูข้าวกินกัน
พี่พี่วางหน่อย
นะครับ
วางวางไว้ก่อนโซ่เดี๋ยวเราก็ถึงออฟฟิศแล้ว
เรื่องวุ่นๆของ
ออฟฟิศไหนอีกอะ
<laughs> ของวัยรุ่น Fixink เนี่ย
ไข่เหนียวไข่เค็มหมดแล้วป่ะเนี่ย
อ่าเรียบร้อยเข้ากล้องเรียบร้อย
อ้าว
ไม่เป็นไรไข่เหนียวไข่เค็มไข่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 ไงไข่แดงไข่ยา
อ๋อ
อ้าว
ใช่ครับผมเราก็จะลงใต้ไปซื้อ
ใครรักทาโร่ผมไปกินแล้ววะเนี่ย
ไม่มีครับไม่มีมึงแดกกูอุ้ยโทษทีครับไม่สุภาพ
<laughs> ไม่สุภาพ
จริงทาโร่หาย
ก่อนลงไปอะคุณกินหมดแล้วครับคุณโซ่
ไม่ครับ ผมว่าต้องมีมือดีพระนครแหละครับ
ก็งานนี้จะ ไอ้นี่หน่อยนะครับกินแรงนิดนึง
อืมชั้นสอง
เพราะลูกค้าคุณจะสอง โอ้โห
เอา
หน้าทางใต้ไปตามถนนหมายเลขสองหนึ่งแปดสาม
เอาไอ้นี่มา turn ให้ผมเนี่ย
กินของกูจะตบให้
กินแล้วเนี่ยพี่เอานั้นมา turn ผม
อะไรอ่ะ กูกินแต่น้ำ
โอเคเดี๋ยวเดินทางกันต่อครับ
โอเคโอเคโอเค